สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
ใส่ปุ๋ยอะไรครับ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักชั้นยอดทำเองใช้เอง ทำแบบคุณภาพ บอกสูตรปุ๋ยหมักหน่อยลุงลุกคุณลุง
ก็เป็นเศษอาหารครับพวกใบไม้
เศษ อาหาร
พวกใบไม้แล้วก็ขี้วัวขี้ไก่
หมัก
หมักเองครับ
หมักไว้สองเดือนแล้วเนี่ย
ครับหมักไปตั้งสองเดือน
สองเดือนสามเดือนแล้วนี่
ครับ
นี่เห็นไหมเนี่ย เวลาเวลาใส่ข้าว ทุกหนึ่งเดือนจะเห็นกอข้าวแบบนี้คุณลุงกำลังมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก สูตรนี้สูตรข้าว แต่กอได้ดีมากงามมากเห็นไหมเนี่ย นี่กำลังแตกกอเนี่ย กอหนึ่งเขาจะให้ได้ ถึงหนึ่งร้อย ต้น เป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มคุณลุงกำลังจะไปใส่ปุ๋ยไปเลยคุณลุง วันนี้คุณลุงทำแบบ ชาวบ้านเลย เดี๋ยวคุณลุงจะมา ฉีดพ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนไข่เป็นระดับนะครับ เป็นเป็นครั้งเป็นคราไป เพราะว่าการทำนามันมีช่วงของเขา เป็นลำดับเป็นระยะเวลาเป็นเดือนเป็นวันอันนี้เป็นเดือนเดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่งกำลังใส่ปุ๋ยหมัก นะครับ กำลังใส่ปุ๋ยหมัก สิบห้าวันถึงถึงหนึ่งเดือนหรือยี่สิบวันคุณลุงจะใส่ปุ๋ยหมัก ตอนต้นแรกก็ใส่แล้วแต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงบำรุง ก็เลยใส่บางๆไป วันนี้ลุงเพลินมาใส่ปุ๋ยหมักนะครับวันนี้นะครับ ช่องภูพาเมยและลุงเพลินขอลานะครับอย่าลืมให้กำลังใจติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับลุงเพลินครับ
ครับสวัสดีครับผม